ค่ะเริ่มนะคะ
ครับผม มันได้ยินไหมหรือมันเตี้ยเกินไปอะ
ได้ยินค่ะ กับการมาร่วมงาน PraewTalk วันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็สวัสดีครับก็รู้สึกดีมากเลยอะครับเราได้มาเจอเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันเรื่องอนุรักษ์คือเราก็อยากใช้ทุกโอกาส ถ่ายทอดเรื่องราวที่มันจำเป็นที่ต้องทราบนะครับ
ก็ถือว่าแฟนๆก็มาให้กำลังใจแล้วก็พร้อมสนับสนุนเลย
ครับผมรู้สึก โชคดีมากครับ <laughs> รู้สึกอายมากครับ
ต้องถามก่อนว่าพี่จอยคิดว่าแบบว่าการปรากฏตัวของเราการแบบว่าแบบทัศนคติของเราอะไรเงี้ยมันช่วยเปลี่ยนสังคมยังไงบ้าง
ทรายคิดว่าทรายนำเส้นทางทุกอย่างในชีวิตด้วยการทำนะครับแล้วทรายคิดว่านี่คือสิ่งที่ทรายเป็นตัวอย่างก็คือการทำด้วยใจ แล้วทรายก็คงทำแบบนี้ต่อครับ นี่คือ สิ่งที่ทรายทำแล้วอยากส่งต่อให้คนทุกคนแล้วก็รุ่นต่อไปเรื่องอนุรักษ์คือคุณไม่ต้องการอุปกรณ์มากคุณไม่ต้องการเงินคุณไม่ต้องการอะไรที่มันซับซ้อนแค่ต้องการมือแล้วก็ใจครับทำเถอะเพราะว่าโลกใบนี้มันคือสิทธิของคุณที่จะปกป้องเลยทุกคนสมควรทำครับ
คิดว่าแบบว่าเวลาแบบเราออกมาแบบสู่แบบสังคมอะไรเงี้ยมันส่งแรงกระแทกของเรื่องแบบนี้ยังไงบ้าง
ทรายไม่ได้ ทรายไม่ได้ทราบมากนะว่าผลกระทบที่คนได้รับจากทรายมันเป็นยังไงจนกว่าวันก่อนทรายไปที่โรงเรียนเด็ก เด็กน่าจะม.5 ม.6 ทรายให้เขาแสดง คลิป ให้แสดงการตักเตือนนักท่องเที่ยวว่าเขาถ้าเกิดเขาเจอกรณีแบบทรายเขาจะทำยังไง แล้วน้องๆเขาพูด 100% ตามที่เขาเห็นในคลิปของทรายรวมไปถึงการพูดว่านี่คือกฎหมายประเทศไทยนี่คือแผ่นดินไทยนี่คือทรัพยากรไทยคุณไม่ให้เกียรติคุณออกไปเลยตอนเราเห็นแบบนั้นน่ะเรารู้สึกแบบ โคตรภูมิใจอ่ะว่ามันมีแนวทางที่ชัดเจนว่าแบบเด็กที่เขาอยากโตมาอาจจะอยากเป็นเจ้าหน้าที่หรือวิธีต่อต้านนักท่องเที่ยวที่ไม่ให้เกียรติเราหรือตอนนี้เด็กๆเขาก็รู้แล้วว่าทรัพยากรของเราอ่ะมันคือสิทธิของเราที่จะปกป้องนั่นน่ะคือสิ่งที่ทรายภูมิใจมากที่สุด เพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะรู้จักทรายจากสื่อแต่เด็กเขารู้จักทรายจาก TikTok อย่างเดียว ทรายถามเขาว่าตอนที่เห็นทรายเตือนนักท่องเที่ยวรู้สึกยังไงบ้างเขาบอกว่าชอบมาก เลยนี่คือสิ่งที่เราภูมิใจครับคือตอนนี้เขาก็หวังว่าเราก็จะเป็นตัวอย่างที่คอย ให้กำลังใจให้น้องๆทำในสิ่งที่เขากล้าที่จะทำครับ
เรียกว่าแบบเหมือนก่อนหน้านี้คนไทยอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าสอนต่างชาติหรือเปล่าคะ
ใช่ ครับแต่ทรายไม่ได้เป็นสายอวยต่างชาติครับเพราะว่าทรายเป็นสายรักประเทศไทยครับมันคือแผ่นดินของเรา มันคือบ้านของทรายมัน <laughs> ทรายไม่มีวันปล่อยให้ใครมาบอกทรายหรอกว่าทรายจะทำหรือทำอะไรไม่ได้ครับ
เรียกว่าคลิปนั้นก็คือแบบสร้างแบบผลกระทบอยู่เหมือนกันนะคือเหมือนแบบเด็กๆหลายๆคนก็มองเราเป็นฮีโร่ที่เขาทำตาม
คือกว่าทรายเองอ่ะจะคัดกรองประสบการณ์เพื่อจะรู้ว่าวิธีพูดที่ถูกต้องมันยังไงวิธีการใช้กฎหมาย มันต้องพูดยังไงทรายก็ต้องไกล่เกลี่ยมาแต่สิ่งที่ทรายนำเสนอใน TikTok อันนั้นอ่ะ เราทำให้คนเห็นว่า โอเคย่อยเราคัดเส้นทางให้เขาเห็นเลยว่าโอเคจะพูดก็พูดแบบนี้ได้อะไรแบบนั้น
ด้วยความที่แบบเหมือนแบบคนไทยอาจจะแบบว่าเป็นห่วงเรื่องภาษาหรือเปล่าแบบไม่กล้าสื่อสารที่จะแบบบอกให้ใครทำอะไรอะไรเงี้ยต่างชาติอะไร
เดี๋ยวนี้เรามีกลยุทธ์ตั้งเยอะจะใช้โทรศัพท์บอกก็ได้จริงๆคนใบ้ก็สามารถเตือนตักเตือนนักท่องเที่ยวได้ด้วยการเอาตัวเองไปยืนคอนเซ็ปต์พวกนี้ทุกคนทำได้หมดครับมันไม่มีขอบเขตเลย
อันนี้สิ่งที่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะคะหลังจากนี้ไปคืออะไรบ้าง
สคิดว่ามันเปลี่ยนแล้วครับ เราแค่ต้อง เป็นต่อครับ
มันจะต้องมีความแบบเขาเรียกอะไรนะออกส่งออกแบบแรงแค่ไหนที่ทุกคนจะแบบลุกขึ้นมาในมุมมองของตรงนี้ไหมคะ
ทรายคิดว่ามันแค่เกี่ยวกับตัวอย่างครับ เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วทุกคนแค่ต้องการตัวอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำได้ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องอื่นมันไม่สำคัญเลยตอนนี้ครับ
ก็เรียกว่าน่าจะต้องมีแบบใครๆหลายๆคนลุกขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้แบบเด็กๆทำตาม
ใช่ครับแล้วทุกคนก็จะมีเวของเขาที่แตกต่างกันทรายชอบปะทะทรายก็จะปะทะบางคนเขาชอบคิดนวัตกรรมเขาก็จะทำแบบนั้น สำคัญคือเริ่มทำ
เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีโครงการ
ใช่ครับทรายเปิดมูลนิธิแล้วนะครับแล้วเราก็จะมีงานพิธีเปิดวันที่25สิงหาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็ทรายหวังว่ามันจะเป็นงานที่คุ้มกับเวลาทุกคนเพราะทรายก็ใส่ใจในการ เตรียมงานเรื่องนี้นะครับทรายบอกทุกคนแล้วว่าทรายจะรับใช้ชาตินี่ก็คือสิ่งที่ทรายจะต่อยอดให้ครับ
อย่างเราอะเราเตรียมตัวแล้วแล้วเราอยากให้แบบว่าคนที่มาวันนั้นต้องเตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมกล้องครับ ไม่เตรียมใจครับทรายคิดว่า ทุกโอกาสที่เราได้รวมตัวกันมันเป็นโอกาสที่ดีเพราะเราได้พูดถึงเรื่องที่มันสำคัญแต่ทรายคิดว่าวันที่25น่าจะเป็นวันงานที่ทรายหวังว่า มันทำให้ตัวทรายกับคุณตาทรายภูมิใจครับ
นอกจากคุณสายแล้ววันนั้นจะมีใครมาร่วมด้วยไหมคะ spoil ได้บ้าง
ยัง spoil ไม่ได้
ใกล้ตัวเปล่า
บอกได้แค่ 25สิงหาเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
แต่มีคนใกล้ตัวไหม มีคนใกล้ตัวไหมที่จะมาร่วมในงานนี้
ไม่ยังบอกอะไรไม่ได้เลยครับ <laughs> ก็ชวนทุกคนมาสนับสนุนทรายกับมูลนิธิของทรายนะครับ
จะชวนเลยค่ะชวนทุกคนเลยค่ะ แล้วก็แบบว่าอยากให้แบบว่าคุณทรายแบบฝากให้แบบว่าทุกคนช่วยกันในเรื่องที่แบบเราพยายามผลักดันอยู่ตอนนี้
ก็อย่างที่ทราย mention นะครับ เริ่มด้วยสิ่งเล็กๆ เริ่มด้วยตัวเอง มันไม่สำคัญว่าคุณคิดว่าคุณอยู่หน้าทะเลหรือหลังทะเล อย่าคิดว่าคุณต้องมีขั้นตอนอะไรมากมายในการอนุรักษ์ทำไปเลยครับมันไม่มีใครหรือคำวิจารณ์ใด ๆ ที่มีสิทธิ์ที่มีอิทธิพลต่อสิ่งที่เราทำชีวิตของเรามันคือของเรา คนที่เขาไม่มีความสุขกับสิ่งที่เราทำก็ ไปหาจิตวิทยาครับ
ตามสุดท้ายค่ะขอฝากแพรวทอล์กหน่อยเพราะว่ามีวันแล้วด้วย
ก็ฝากทุกคนมาฟังแพรวทอล์กต่อนะครับ มันจะมี ตัวละครตื่นเต้นมาคุยแล้วก็ให้ความบันเทิงให้กับทุกคนในเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอ insert ก่อน ขอถ่ายรูปนะคะ หนึ่งสองค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
อ๋อ ได้เจอกันไหมครับ ตรงนี้เลยนะ